สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูวันนะคะทำคลิปพิเศษมาให้นักเรียนสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนในช่องทางออนไลน์นะคะคุณครูได้ทำคลิปมาให้ ก่อนอื่นวันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ปากกา ลิปฟิกนะคะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองกันนะคะ กิจกรรมในวันนี้เสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ เป็นกิจกรรมที่ 1.1 อยู่ในหน้าที่ 51 นะคะนักเรียนเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในน้ำนะคะ เราลงไปว่ายน้ำอยู่ในน้ำลึกๆ เราจะสามารถที่จะพูดคุยหรือว่าส่งสัญญาณส่งเสียงไปยังเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกัน คิดว่าเพื่อนจะได้ยินเราไหมคะ ถ้าหากว่าเราพูดหรือว่าเราส่งสัญญาณเสียงที่เราส่งสัญญาณไป ไม่รู้ว่าเพื่อนจะได้ยินเราหรือเปล่านะคะ ถ้าเราอยู่ในน้ำเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันว่า ถ้าหากว่าเราอยู่ในน้ำนะคะ เพื่อนเราส่งสัญญาณถึงเพื่อนเราคุยกับเพื่อน ถ้าอยู่ในน้ำจะได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะคะ กิจกรรมของเราวันนี้ค่ะ เสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ เราทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกต สืบค้นข้อมูลและอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง สิ่งที่เราจะต้องใช้ในวันนี้ค่ะ 1 คือส้อมเสียงพร้อมไม้เคาะนะคะ ลักษณะของส้อมเสียงก็เป็นดังรูปที่ครูโชว์ให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปค่ะสิ่งที่จะต้องเตรียมอีกก็คือภาชนะใส่น้ำเราจะใช้น้ำสีนะคะ แล้วก็มีน้ำสี กิจกรรมของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมการทดลอง มาดูกันก่อนว่ากิจกรรมการทดลองมีขั้นตอนการทำอย่างไร ตอนที่ 1 วิธีการทดลองก็คือ 1 ให้เราเคาะส้อมเสียง แล้วนำปลายขาส้อมเสียงมาไว้ใกล้หู สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นและบันทึกผล 2. เคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายขาส้อมเสียงข้างหนึ่ง แตะที่ผิวน้ำสีในภาชนะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผิวน้ำสีและบันทึกผล 3. เคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายขาส้อมเสียงข้างหนึ่ง แตะที่ผิวน้ำสีในภาชนะอีกครั้งหนึ่ง แล้วฟังเสียงโดยใช้หูแนบภาชนะทันที สังเกตและบันทึกผล จากนั้นก็มาร่วมกันอภิปรายและสืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเสียง มาทวนอีกทีนึงค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือเคาะส้อมเสียงแล้วนำมาวางข้างหูทำซ้ำ3ครั้งนะคะแล้วก็บันทึกผล ทีนี้เราไม่ได้ทำการทดลองด้วยตัวเองค่ะการทดลองนี้ครูจะให้นักเรียนดูคลิปนะคะให้นักเรียนดูคลิปแล้วก็ให้นักเรียนสังเกตและบันทึกผลนะคะ 2. ให้เราเคาะส้อมเสียงแล้วแตะปลายส้อมเสียงที่ผิวน้ำสีนะคะเราใช้น้ำสีนะคะเราเอาส้อมเสียง เคาะแล้วก็เอาปลายส้อมเสียงไปจุ่มในน้ำสีแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงถ้าเราทำการทดลองจริงๆอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องทำการทดลอง3ครั้งนะคะเพื่อที่จะดูผลการทดลอง 3. เคาะส้อมเสียงแล้วแตะปลายขาส้อมเสียงที่ผิวน้ำสีและใช้หูแนบข้างภาชนะ ทำยังไงเอ่ยเคาะส้อมเสียงเสร็จเอาปลายส้อมเสียงไป แตะที่ผิวน้ำหลังจากนั้นเราเอาหูเราค่ะไปแนบชิดกับภาชนะเลยนะคะแล้วก็สังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ต่อไปคุณครูมีคำถาม คำถามของครูถามว่าเพราะเหตุใด จึงต้องใช้น้ำสีในกิจกรรมนี้ นักเรียนตอบได้ไหมว่าทำไมต้องใช้น้ำเป็นสีในการทำกิจกรรม เหตุผลที่เราใช้น้ำสีในการทำกิจกรรมเพราะว่าถ้าหากว่าเราเอาส้อมเสียงไปจุ่มนะคะถ้าน้ำมันมีสีเราก็จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของผิวน้ำได้ง่ายกว่าน้ำใสหรือน้ำเปล่านะคะ เมื่อเราทำการทดลองเสร็จนะคะเราก็จะทำบันทึกผลการทำกิจกรรมซึ่งมันอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้าที่53นะคะ ตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อม หนังสือแบบฝึกหัดปากกานะคะอยู่ใกล้ๆตัว และให้นักเรียนเตรียมตัวที่จะดูคลิปวิดีโอ การทำการทดลองนะคะทำการทดลองของเราปีนี้พิเศษหน่อยเราจะให้นักเรียนดูคลิปนะคะการทำการทดลองพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมไปดูกันเลยค่ะ การทดลองก็จบไปนะคะ ครูเชื่อว่าหลายๆคนคงสังเกตนะคะ แล้วก็ใช้สายตานะคะ ใช้หูในการฟังนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการทดลอง เมื่อเราได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนมาช่วยกันนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรม ผลการสังเกตข้อที่ 1 ค่ะ เมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายขาส้อมเสียงมาไว้ใกล้หู นักเรียนพบว่าหรือสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เราก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เคาะส้อมเสียง เอาส้อมเสียงมาไว้ข้างหู เราจะได้ยินเสียงนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ผลการสังเกตเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายขาส้อมเสียงข้างหนึ่งแตะที่ผิวน้ำสีในภาชนะ พบว่า นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สีน้ำนะคะ น้ำสีแตกกระจาย และแผ่กระจายรอบขาส้อมเสียง ลักษณะของการแผ่กระจายของมันเป็นลักษณะยังไงเอ่ย เป็นคลื่นใช่ไหมคะ เป็นคลื่น มีการ แพร่กระจาย เป็นวงกลม เป็นคลื่นรอบๆขาของส้อมเสียงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ผลการสังเกตเมื่อเคาะส้อมเสียง แล้วนำปลายขาส้อมเสียงข้างหนึ่ง แตะที่ผิวน้ำสีในภาชนะอีกครั้งหนึ่ง แล้วฟังเสียงโดยใช้หูแนบด้านข้างภาชนะทันที พบว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างเอ่ย พบว่าน้ำสีแตกกระจายและแผ่กระจายรอบขาส้อมเสียง และเมื่อเอาหูไปแนบกับ ด้านข้างภาชนะ พบว่าเราจะได้ยินเสียงด้วยใช่ไหมคะ อภิปรายผลและสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเสียง สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่าอะไร คุณครูให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลนะคะ แล้วก็ตอบคำถามคุณครูในหน้านี้ว่า สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่าอะไร โดยให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลนะคะ จากในหนังสือเรียนนะคะ สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้นะคะ เรียกว่าตัวกลางของเสียงนะคะ ครูคุยกับนักเรียน สมมุตินะคะ เราอยู่ในสถานการณ์ปกติ เรายืนคุยกัน ครูคุยอยู่กับนักเรียน เสียง ครูเป็นแหล่งกำเนิดเสียง เสียงเดินทางผ่านอากาศ ซึ่งอากาศก็เป็นตัวกลางของเสียง เสียงครูผ่านตัวกลางเข้าไปยังหูนักเรียนทำให้นักเรียนได้ยินเสียงนะคะยกตัวอย่างอีกรอบนึง ครูคุยกับนักเรียน ครูเป็นแหล่งกำเนิดเสียง เสียงของครูผ่านไปถึงนักเรียน มีตัวกลางของเสียงก็คืออากาศผ่านไปยังนักเรียนนะคะนักเรียนเข้าหูนักเรียน นักเรียนก็ได้ยินเสียงครูนะคะครูมีคำถามค่ะ ในกิจกรรมนี้อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียง เสียงเกิดขึ้นได้ยังไงเอ่ย เสียงเกิดขึ้นจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ จากกิจกรรมเมื่อกี้อะไรสั่นเอ่ย จากกิจกรรมเมื่อกี้พบว่าอะไรสั่น ส้อมเสียงสั่น ดังนั้นส้อมเสียงคือแหล่งกำเนิดเสียง แล้วนักเรียนรู้ได้ไงว่าส้อมเสียงสั่นจากกิจกรรม เพราะว่าเมื่อเอาส้อมเสียงจุ่มลงไปในน้ำ เกิดการแผ่กระจายของน้ำใช่ไหมคะ เป็นคลื่นเป็นวงกลมเลย แสดงว่าส้อมเสียงมันสั่น มันทำให้น้ำเกิดการสั่นไปด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นแหล่งกำเนิดเสียงก็คือส้อมเสียงค่ะ ต่อไป เมื่อเคาะขาส้อมเสียงแล้วนำขาข้างหนึ่งแตะที่ผิวน้ำสี แล้วทำให้น้ำสีเกิดการสั่นแล้วแผ่เป็นวงไปรอบๆขาส้อมเสียงได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเมื่อส้อมเสียงสั่นทำให้น้ำเกิดการสั่นด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปสิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่า ตัวกลางของเสียงค่ะ เสียงจากส้อมเสียงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางมาถึงหูของผู้ฟัง ที่แนบอยู่ด้านข้างของภาชนะได้อย่างไร เกิดขึ้นจากการถ่ายโอนพลังงานผ่านตัวกลางของเสียงนั่นเองค่ะ การถ่ายโอนพลังงานจากส้อมเสียงผ่านไปยังน้ำสี จากน้ำสีส่งพลังงานไปยังภาชนะนะคะทำให้เราได้ยินเสียงนะคะมาดูสรุปของกิจกรรมนี้กันค่ะ กิจกรรมนี้ค่ะ เสียงเคลื่อนที่โดยอาศัยตัวกลางของเสียง โดยการสั่นต่อๆกันไปของตัวกลางของเสียง จากแหล่งกำเนิดเสียง ไปยังหูของผู้ฟังนะคะ เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง เคลื่อนที่โดยอาศัยตัวกลางไปยังหูของผู้ฟังนั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูฝากงานนักเรียนไว้สองหน้านะคะ คือหน้า 53 นะคะ แล้วก็หน้า 56 เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งมายังไลน์กลุ่มนะคะ ก่อนถ่ายรูปอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนชั้น เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะครูได้ให้คะแนนได้ถูกคนนะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนในทุกๆวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ